ศักดิ์ศรีทุกดอก บอกแค่บอกแค่ว่าเอามาเตะเล่น นะครับ คำพูดง่ายๆก่อนเปรียบก่อนเปรียบนี่เหมือน นะ คู่ต่อสู้นี่เหมือน เหมือนแมวตัวหนึ่ง เหมือน มันอกหัก เศร้ากอดไก่อยู่ อ๋อไม่ไม่สู้พี่ ไม่ไม่ไม่สู้ใครพี่ ผมเคยเห็นนะ ลุงคนหนึ่งพี่คนหนึ่งกอดแม่งอยู่นี่แหละ นะ ใครเรียกก็ไม่เอาใครเรียกก็ไม่ตีกอดแม่งหลับไปเลย เออ พอเขาเรียกกลับบ้านก็กลับบ้าน อืม นะครับผม ก็เปรียบน้อยนะครับเอามาแล้วก็เปรียบมาน้อยนะครับ จะกอดไว้ก็ไม่ได้คู่สิพี่นะเออเอามาเปรียบหน่อยพี่ เออมามาเปรียบหน่อย อ่านายสนามเขาเรียกไอ้คนเปรียบไก่เขาเรียกก็เอาเออเอามาหน่อยเอามาเปรียบหน่อย เออเออเออไม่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 รอรอรอ รอเจ้าของเขา รอเท่าแก่มา รอเจ้าของซุ้มมา แล้ว จังหวะนั้น เราพร่ำเราไปพลาด นะพี่มาอุ้มไม่จี้เขาเลย พี่คนนี้เขาน่าจะใหม่เว้ย เขาน่าจะ ไม่เก่งเรื่องไก่ขี้ขี้อายเปรียบไก่ไม่เก่งแน่ๆ นะครับ เอาไปจี้เขาไปตีเขาไปแบกเขานะครับ พอเสียเปรียบเขาทุกอย่างอยากตีอ่ะอยากตีกับพี่นี่แหละ เออ เหมือนเขาดูหน่อมแนมเหมือนเขาดู อ่อนๆไม่มีอะไร ลุงชายคลองคนหนึ่ง นะครับ พอตีนะโอ้โห เจ้าของซุ้มมาใส่ทองเส้นเท่านี้ สิบบาท กำไรแขนเต็มเลย ไก่ซื้อมาสองแสน ให้เราเพาะเอาเอง ตีสามยก แพ้เขายกสอง นะฮะ ศักดิ์ศรีทุกดอก นะครับผม บอกแค่มาเอามาเตะเล่นเฉยๆ นะฮะ ตอนเตะเนี่ย ตอนตีเนี่ยโอ้โหอย่างเชียร์เลยอย่างข่มเลยอะนะครับ โอ้โหไก่แค่นี้โอ้โหเอามาไล่ตีแล้ว นะครับ แม่ตีได้แค่นี้เองเหรอ ผมบอกเลยว่า ไก่ตีเงินพันหรือว่าไก่ตีพันร้อยเนี่ย ศักดิ์ศรีเท่ากันล่ะครับกับตีเงินล้าน เงินต่างกัน แต่ศักดิ์ศรีเท่ากัน ความเก่งของไก่ก็อาจจะต่างกัน แต่ผมบอกเลยว่าศักดิ์ศรีเท่ากัน คำพูดคนมันก็เจ็บเท่ากัน ตีล้านยังไม่เจ็บเท่าหรอกไม่ไม่ได้ยินคู่ต่อสู้มันพูดอะไร ไม่รู้คู่ต่อสู้เขาพูดอะไรมา แต่ถ้าตีน้อยๆนี่ได้ยินกันพูดกันข่มกัน นะครับผมถมถุยกันดีจริงๆนะครับผมบางคนก็เชียร์ดีเชียร์เพราะเชียร์สนุกนะบางคนก็หืมนะครับฟังไม่ได้เลย ไก่อย่างงี้ไม่ขี้ใส่บ้านหรอกพี่ อย่างงี้ผมไม่เอามาตีนะผมทำไก่นวม ดูพูดดูถูกเรา โอ้โหนี่ซุ้มฟาร์มใหญ่โตซื้อไก่หมดหลายล้าน ตีได้แค่นี้เองเหรอไก่ ดูคำพูดเขา มันก็ใช่ของเขาแหละ นะฮะ รับรับมันมานะ ผมบอกเลยว่า ถ้าผมโตถ้าผมเก่ง ถ้าผม มีไก่เก่งๆถ้าผมชนะ ผมจะให้กำลังใจเขา คนที่เขาแพ้เนี่ย ช่วงที่ผมไก่ผมต่อสิบ หนึ่งเนี่ย ผมจะไม่เชียร์ ผมจะเงียบๆไว้ จะไม่พูด ดูถูกเขา เขาแพ้วันนี้เขาอาจจะชนะวันหน้าก็ได้ เขาแพ้วันนี้เขาอาจเราอาจจะได้ไปแบ่งไก่เขาสักวันหนึ่งก็ได้ นะครับผมมีมิตร ดีกว่ามีศัตรู นะครับอย่าไปดูถูกกัน นะครับเกิดเป็นคนอย่าดูถูกคน แล้วเราจะไม่ดูถูกเราจะไม่ถูกดูถูก นะครับผม อย่าลืมนะแพ้ได้ชนะได้ก็แพ้ได้ ไก่ไม่มีแชมป์นะครับ นะ เราไม่ต้องไปพูดให้มันดู ดี คนเขาไม่ได้มองอย่างนั้นหรอกนะครับ